อาหารหลังบ้าน มะละกอ มันขึ้นมาหลายสิบต้นเนี่ยต้องถอนมันทิ้ง ไอ้ต้นโตมันก็เริ่มเน่า ถูกกินไส้ เนี่ยโค่นไปหลายต้น นะครับต้นที่ยังมีลูกอยู่มันก็ให้ผลผลิตนะครับเป็นอาหารแก่เรา วันนี้แกงส้มมะละกอเถอะนะครับมีปลาช่อน นะครับเอาไว้ใส่กับแกงส้ม โขกด้วยเนื้อปลา นะครับ นะโขกทั้งตัวเลย นี่เป็นปลาดุกนะฮะเอามาโขกพริกแกง กินให้ปลอดภัยก็สับซะหน่อย นะครับ โขกน้ำพริกเสร็จก็ นะใส่ปลาลงไปรวม เนี่ยใส่กระชายเยอะๆหอมกระเทียม เนี่ยไม่ต้องประหยัดมันสมุนไพร เนี่ยข้างบ้านสมุนไพรในครัวเนี่ย นะครับมะละกอนี่ต้มไว้ให้ให้ยุ่ยเลย นะคนกินมันจะได้กินง่ายๆ นะพอเดือดก็ใส่ หัวปลาเนี่ยเน้นหัวปลา นะบอกลูกชายไว้บอกหัวปลามีสองหัวนี่ ขอชิ้นหนึ่งนะ <laughs> เออแค่หัวเดียวนี้อิ่มเลยนะนะครับมีถั่วฝักยาวอยู่น้อยหนึ่งก็ใส่ลงไป นะอร่อยสุดก็ต้อง น้ำปลาร้าต้มสุก นะอย่าเพิ่งใส่เกลือใส่ น้ำปลาเค็มๆนะ นะครับปรุงรสด้วยน้ำปลาร้าซะก่อนแล้วก็มาชิมดู นะครับเปรี้ยวด้วยน้ำมะขาม นะครับปลาที่เหลือทอดให้กรอบนะบางคนชอบกรอบๆก็กินกันไปนะครับ